เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็พบกับเราอีกแล้วใน พับจี อ่ะ วันนี้ก็ต้องเปิดกล่องของ Goddess Crate นะ ก็เป็นของอันนี้เลย ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นพลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อไปนะ ก็ต้องขอโทษด้วยที่เราหายไปนานนะ ก็ไม่ได้ทำคลิปเลยอะ แบบมีแต่เรื่องแบบวุ่นๆทั้งนั้นเลย ก็ต้องขอโทษด้วย โอเค วันนี้ก็มีงบอยู่ประมาณเท่านี้ละนะ เก้าพันเจ็ดร้อย ที่จริงคลิปมันเขียนว่า มีแสน ใช่ปะ น่าจะแสน นี่แหละ แต่เราใช้ไปแล้ว หนึ่งพัน ยู ซี อะนะ ก็เลยเหลือเท่านี้ ตอนนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้คือกล่องแรกของ Goddess Crate นะ ตั๋วเอามาเพื่อ แล้วก็ชุดโง่ๆ <laughs> มึงเปิดเริ่มได้ที่ดีมาก เร็วๆ ของดีๆมาเร็วๆ โอ้โห ตัวอีกแล้ว ทำไมมันเกลือจังวะ มันต้องมีของดีออกมาบ้างดิวะ ชุดอีกแล้ว โอ้ ชุดเดิม เร็วๆ อยากได้กระเป๋าอะนะ กระเป๋าขาวก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ ชุดแดงก็ไม่เท่าไหร่ อยากได้บิกินี่ด้วย ออกครับ สกิน เอ เค มีแล้ว ไม่ตั๋วมันได้เยอะจังอะ นี่ของชมพู อันนี้ก็เป็นการันตีนะ ของคุณรักถึงสองร้อยป่ะ น่าจะใช่ ใช่ใช่ ใช่จริงๆด้วย เฮ้ย ของแดงไม่ออกยากจังวะ ออกได้แล้ว เฮ้ย ได้แล้วนะอันนี้ โอเค เร็วๆ ของแดง ทำอะไรอยู่ ติดรถด่วนเหรอ หรือติดโควิด ฮัลโหล ต้องมาแล้ว อืม อันเดียวเหรอ โอ้โห ไปไปอีกรอบ โอ้ เร็วชุดแดง ชุดแดง อันนี้แหละ อ้าว ไม่มี โอ้ ใจร้ายว่ะ อันนี้น่าจะได้แหละรอบเนี้ย นั่นไง ได้ตั๋ว กางเกงอีกแล้ว โอ้โห อุ้ย ได้ชุดอันนี้ สวย ได้กระเป๋า เฮ้ย มันกี่อันแล้ว อ๋อ อันเดียวสินะ อ๋อ ได้กระเป๋าขาวแล้วกระเป๋านี้แล้วนะ เหลือแค่ชุดแดงเนี่ยแหละ ออกมาเร็วๆ อย่างงกดิ ต้องมาแล้ว โอ้โห เกลือล้วนๆ กล่องนี้แหละ โอ้โห นี่มันขยะ โอ้ ชุดแดงจะไม่ออกให้เลยเหรอ โอเคอีกแล้ว แล้ว ชุดแดงจ๋าออกมาเถอะนะที่รัก อยากได้สีขาวอ่ะ ตั๋ว ขยะ แล้วก็ขยะ โอ้โห ไม่น่ากดสกิปเลย มันยิ่งไม่ดีเลย อีกแล้ว ชุดแดง ชุดแดงอยู่ใส โอ้ บอกมา เร็วๆๆๆชุดแดง อันเดียวก็ยังดี กระเป๋าก็เหรอ การันตีเหรอเนี่ย โอ้ไม่ดีเลย โอเค คงไม่มีหวังกับชุดแดงแล้วนะ ก็ต้องทำใจอะนะทุกคน <laughs> อย่างน้อยก็ได้พวกเนี้ย ไหนๆเรามาดูกระเป๋ากันดีกว่า กระเป๋าเราก็ได้สองอันเลยนะ กระเป๋าสีขาวกับกระเป๋าสีม่วง สีม่วงกับสีส้มก็สวยอยู่นะ แต่เราว่าเราชอบสีขาวมากกว่า กางเกงอะไรก็ไม่รู้ ชุดแดงก็ไม่ได้ อืม ดูเซ็กซี่ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ นี่ คลิปนี้ก็ทองขอลาก่อนนะนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า